อ่านเรียงข้อ มันเลยรู้
ไม่ได้เรียง
ห้ามเรียง
ฮะ
อะยัง
ปลาอะไรไม่ออกสักที สวัสดีค่ะ พบกับรายการ
อย่าหาท
อย่าหาทำเย้ วันนี้นะคะพวกเราจะมาเล่นเกม ตอบให้ตรงคำถามค่ะ เย้ กติกาก็จะมีประมาณนี้เลย
กติกา ให้ผู้เล่นคนนึงถาม และผู้เล่นอีกคนที่ใส่หูฟังจะต้องตอบให้ตรงคำถาม โดยจะสลับกันเล่น หากใครตอบถูกและทำเวลาได้เร็วกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเป่ายิงฉุบกันนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าใครจะเป็นฝั่งไหนที่เริ่มก่อนเนาะมาแก้วกับพี่บีเป่าเลย
ยังยิงยาวกระบอกยิงฉุบ ฉุบ เอาไปหนึ่งสองสามจริงจริงจุ๊บ
เราเราจะเริ่มก่อนหรือหลังหลัง
ำหลังหลังหลัง
หลังเย้เริ่มก่อน จับเวลา
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
ฮะ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
สอง
หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
ฮะ
หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
ฮะ
เป็นก็บอกว่า
หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
เวลา
เจ็ด
เออ รูอะไรเอ่ยกินได้
ฮะ
รูอะไรเอ่ยกินได้
อะไรนะ
รูอะไรเอ่ยกินได้
ฮะ
โอ๊ย รูอะไรเอ่ยกินได้
อะไรนะ
เปลี่ยนข้อไหม
รูอะไรเอ่ยกินได้
รูเข็ม
อืม
รูเข็มเหรอ
เออ อะไรเอ่ยอยู่บนไอติม
คางคก
แอมอ่านเรียงข้อ มันเลยรู้
ไม่ได้เรียง
ห้ามเรียง
ฮะ
อะยัง สีเขียวภาษาอังกฤษอะไร
อะไรนะ
สีเขียวภาษาอังกฤษอะไร
ฮะ
สีเขียวภาษาอังกฤษอะไร
สุดมากอ่ะ
จีน ถูกปะ
เออ ผ้าอะไรในไทยมีมีแค่สองฤดู
ภาคใต้
ทำไมรู้วะ
แพ้ครบแล้วบอกนะ
ประชาชนคนตายใครผิด
ประชาชนเฮ้ย
เหมือนได้ยินอ่ะแบบ
รถชนกับรถชนกับเรือเป็นอะไร
อะไรนะ
รถชนกับเรือจะเป็นอะไร
ฮะ
รถชนกับเรือจะเป็นอะไร
อะไรนะ
รถชนกับเรือจะเป็นอะไร
เป็นไปไม่ได้
หมดแล้วปะวันจันทร์สีอะไร
ฮะ
วันจันทร์สีอะไร
สีเหลือง
จังหวัดที่เราอยู่อ่ะจังหวัดอะไร
สระแก้ว
จบแล้ว
ภาคอะไรในไทยมีสองฤดู
ได้
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ
สอง
เฮ้ยเก่งว่ะ หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันหนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
เจ็ดวัน
เออ วันจันทร์สีอะไร วันจันทร์สีอะไร
เหลือง
สีเขียวภาษาอังกฤษ
กิน
เออเก่งว่ะอะไรอยู่บนไอติม
ฮะ
อะไรอยู่บนไอติม
คางคก
เออ
ถูกป่ะเนี่ย
ถูก รถชนกับเรือเป็นอะไร
ฮะ
รถชนกับเรือเป็นอะไร รถชนกับเรือเป็นอะไร
เป็นไปไม่ได้
ประชาชนคนตายใครผิด ประชาชนคนตายใครผิด
ประชาผิด
รูอะไรกินได้ รูอะไรกินได้
รูเข็ม
เออถูกแล้วหมด
อะไรกินแล้วปลอดภัย อะไรกินแล้ว
หอยหอยหอย
เพราะอะไร
เพราะมีออย
เออมันได้ยินหรือเปล่าวะ ละครเรื่องอะไรที่กูชอบ
ซิกเซนสื่อรักสัมผัสหัวใจ
ทะเลอะไรมีอุโมงค์ทะเลอะไรมีอุโมงค์
ทะเลแทปปี้
อะไรใหญ่กว่าสตรอเบอรี่
สตรอเบอร์เลอร์
ปลาอะไรไม่ออกสักที ปลาอะไรไม่ออกสักที ปลาอะไรไม่ออกสักทีเอ้ย อะไรวะ ปลาอะไรไม่รู้
เปล่า
ทำไมผมไม่เคยแห้ง เลย อ่านไม่ครบ
อ๋อในใจไม่เคยมีผู้ใด
จังหวัดอะไรไม่มีกระเทียม
กระบี่ไร้เทียมทาน
ทำไมเวลาข้ามถนนถึง ต้องมองขาซ้ายทีขวาที
เพราะมองพร้อมกันไม่ได้
คุณจะตอบได้ไหมเนี่ย หมดยังวะ มันอะไรมันอะไรสิบสี
มันไม่มีหรอก
ครบแล้ว
ทำไมผมไม่แห้งเลย
ฮะ
ผม
อย่าใบ้อย่าใบ้ดิอย่าใบ้
กระบี่ไร้เทียมทาน
ผม
ในใจไม่เคยมีผู้ใด
เออ ปลาอะไรไม่ออกสักทีปลา อะไรไม่ออกสักที
เทเลทับบี้
ปลาอะไรไม่ออกสักที เออ ปลาอะไรไม่รู้ ปลาอะไรไม่รู้
เฮ้ยเรียงกันปะเนี่ย
เออ
เรียงกันปะเนี่ย
อะไรกินแล้วปลอดภัย
ฮะ
อะไรกินแล้วปลอดภัย
พอมองพร้อมกันไม่ได้
ไม่ใช่ อะไรกินแล้วปลอดภัย
กิมมิกิมมินะ มันไม่มีหรอก
ไม่ใช่ อะไรกินแล้วปลอดภัย
เฮ้ยอย่าใบ้ดิ
อะไร
กระบี่ไร้เทียมทาน
อะไรกินแล้วปลอดภัย
อะไรวะไม่ได้ยิน
อะไรกินแล้วปลอดภัย อะไรกินแล้วบอก
หอยเพราะมีออย
มันอะไรมีสิบสี
มันไม่มีหรอก Everybody look at me
ทะเลอะไรมีอุโมงค์
สื่อรักสัมผัสหัวใจ
ทะเลอะไรมีอุโมงค์
เอ้ยอย่าใบ้ดิ
ภู เขา เทเลทับบี้
เออ ละครเรื่องอะไรกูชอบมากที่สุด
สตรอเบอร์เลอร์
ละครอะไรที่กูชอบมากที่สุด
สื่อรักสัมผัสหัวใจ
เออ อะไรใหญ่กว่าสตรอเบอรี่ถามไปยัง อะไรใหญ่กว่าสตรอ อะไรใหญ่กว่าสตรอเบอรี่
สตรอเบอร์เลอร์
เออ เฮ้ยกูถามหมดจังวะทำไมเวลาข้ามถนนมันต้องมองซ้ายมองขวา
เพราะมองพร้อมกันไม่ได้
หมดยังวะ
หมดยัง
กระบี่ปะจังหวัดอะไร กระบี่กระบี่กระบี่ จังหวัดอะไรไม่มีกระ ไม่มี จังหวัดอะไรไม่มีกระเทียม
กระบี่ไร้ทางเทียม
อะไรเนี่ย
กระบี่ไร้เทียมทาน
หมดยัง
เราจะนำผู้ชนะของสองรอบแรกนะคะมาแข่งกันในรอบนี้นะคะโดยที่ให้ทั้งคู่เปิดเพลงพร้อมกันและมีคำถามสิบข้อที่ต่างกันค่ะโอเค
ทไว้มีกี่คนทไว้มีกี่คน เก้า มีหนังสือต้องมี มีหนังสือต้องมี มีหนังสือต้องมี
ดินสอ
ขี่ช้างจับอะไร
ตกใจถึงเลย
ตั๊กแตน ส้มเป็นผลไม้สีอะไร
ส้ม
งานวัดต้องมีอะไร
มันเลี้ยงปะเนี่ย
เออมันได้ยินป่ะเนี่ย
ปลาเป้า
รถพังต้องทำอะไร
มันเลี้ยงข้อปะ
แพรห้ามเลียง
ซ่อมรถ
อาหารประจำภาคอีสาน อาหารประจำภาคอีสานตอบยัง เร็วจิตสัมผัสอยู่รายการอะไร
เลขบวชกรรม
หรอ
อะไร
อาหารประจำมีพระ อาหารประจำภาคอีสานอะไร อาหารประจำภาคอีสานอะไร
ส้มต
ใครเป็นนางเอกนาทีใครเป็นนางเอก
ไม่แพ้เออ
แล้ว ใครคือธาตุไฟในธิดาซาตานเอาฟังกูสิ
ไม่แก้วมันจะพยายามหา
ใครคือธาตุไฟในที่ยากาตาน
เฟิร์พิษ
ฮะ
เฟิร์พิษ บูสีอะไร
ฟ้า
หนึ่งปีมีกี่วัน
สามร้อยหกสิบห้า
มีนกแก้วต้องมี
สบู่ สบู่
ชะอมไข่
มีนกแก้วต้องมี
นกขุนทอง
เพลงลิซ่าเพลงอะไร
ลาลิสา
เออ
พระจันทร์ผิวเป็นไง
ฮะ
พระจันทร์ผิวเป็นไง
อันนี้คำถามเหรอ
พระจันทร์ผิวเป็นไง ต้องเช็ค พระจันทร์ผิวเป็นไง
คู่ค่ะ
ข้าวเหนียวต้องมี
ชะอมไข่
ข้าวเหนียวต้องมี
หมูปิ้ง
เออ
แกงส้มต้องมี
ชะอมไข่
เออ
เออ
ผู้หญิงในแก๊งสามชาคือใคร
ส้มเช้ง
เออกระเป๋าต้องมีอะไร กระเป๋าต้องมีอะไร
กับอะไรวะ
กระเป๋ากระเป๋าต้องมีอะไร
ไม่เห็นมีเลยอ๋อมีเงิน
ใครเป็นวิชวลในเกิร์ลเจน
ยุนอา
เออ
หลังจากที่เราแข่งเกมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ผู้ชนะของเราก็คือแพรรี่ค่ะ และถ้าวันนี้พวกเรามีคำพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยคุณจริงด้วยนะคะ ขออภัยค่ะ ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้ซับของพวกเราด้วยนะคะ มันสำคัญมากๆเลย คลิปหน้าเราจะทำเกมอะไรก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่รับชม